ถ้าไม่มาดูมันก็ติดตายเลยเนี่ย ถ้ามันมามันก็ติดอยู่เงี้ย เวรกรรมของมันนะ มาเร็ว ออกดิ โอ้จะออกอยู่แล้วนะ ไอ้หนูเร็วลุก เวรกรรม ติด เอาเดี๋ยวช่วยมึง โอ้โดดมาไง สิ่งบางอย่าง เราก็มองไม่เห็น ไม่เคยเห็น โยมลองวัดป่าเอาไก่แจ้มาถวายเลี้ยงไม่ไหว มันก็เชื่อง ที่มันเฝ้าสวนขวดได้ โยมไม่เคยเห็นไก่หลับ มันนอนหลับ มันหลับ
มึงไม่เข้ามาดิ
โอ้น้ำมานี่เด้อ น้ำ ชอบมานอนบนนี้เลย มีลูกแล้ว เอาลูกมานอนด้วยนี่